สวัสดีค่ะพบกับทิปแทน React วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา
สวัสดีค่ะพบกับทิปแทนรีแอค
React รายการ Unknown Weekly EP 9 ค่ะ
เฮ้ย โอ
อ๋อห้ Liu Yu
你看这样拍。
他刚哎你，
Oh my god，简直帅惨了，又白又帅。
คือสองคนนี้เขาเป็นเมทกันเนาะ
好，大家好，我是INTO1 Bo Yuan，我们现在在纯真线下见面会的
อ่า
อันนี้เป็นแฟนมีตติ้งตั้งแต่หลังเดบิวต์
后台，然后我们现在在对rundown。哎，严格意义上来说，这是INTO1 第一次线下的
第一次正式的
แฟน
见面会。
出道之后的见面会，
มิทติ้งแรกใช่ปะ
对的，对的。
อือฮึ
对你今天的造型评价一下吧，简单评价一下。
四个字，乱世。
巨星。OK，谢谢我们的乱世巨星 Zhou Keyu。有在对脚本吗？ Have you check rundown？
อ๋อเขาต้องอ่านคิวด้วย
很简单是吗
อืม
？OK。
อ๋อมีคนสอนดี
OK。
ครูดี
这儿啊，你在干嘛？
我在练习个人技。
น่ารักอ่ะ
哎，这个还真是一个个人技能，因为我做不到。少年的模样，你记得
เห็นเสื้อของเมกะแล้วดูสบายอ่ะ
อ๋อ
？I'm dancing, I will do
เป็นแบบ เหมือนแบบรูๆอ่ะ
แล้วงานร้อนด้วยนะ
เนาะ
你在倒茶吗？等一下那个，等一下那个，就是四川，对对对对对对。
แต่ชุดของ Liu Yu อ่ะน่าจะเป็นชุดของผู้หญิง
อืม
แล้วแบบ
รู้แต่แบบ
คือดูเอวเขาอ่ะ
啊你！
เอวเขาเล็กอ่ะ
เอวเล็กเออ
เป็นการทำร่วมที่แบบ
เป็นหัวแต่แบบ
เปลี่ยนหัวจริง
แต่ผู้ชายหน้าตาดีอะทำไงได้
แพทริคเขาดูหล่อเนาะฝั่งนี้เขาดูโตด้วยอ่ะ เอาอีกรอบ
ฝั่ง Liu Yu อะสวย
อ่า
สคริปต์
โอ้โห
น่ารักอ่ะแล้วคือAK เขาอยู่กับ Lin Mo เขาดูเป็นพี่ชายที่แบบ
3、2、1
แม้ดูแลน้องอ่ะ
，one two。
พี่น้องคู่นี้เขาชอบจะเล่นอะไรกันแบบเนี้ยบางทีก็แสดงละครอ่ะ
ไอโยมีคนนวดให้เกาให้
อืมเอ้ย
ถ้าเป็นเสียวกิ้วนิดนึง แกล้งเก่ง
万的 Lin Mo 把我手机偷走，现在不愿意还给我，多幼稚，好幼稚！
在 Mika 那儿，真的，在 Mika 那儿。
他一看就没有在骗我，那个表情，肯定在你这里，你放哪儿了？
โทรศัพท์ใช่ไหม
你好无聊啊，快点！
อืม
Lin Mo ตัวแสบ
จริง
嗯？
หลอกลวงชาวบ้านเขาไปทั่วเลยนะ Lin Mo
你看，你看，你看。
Also, you had my phone. Yeah, I tricked you, bud. You had my phone. Where's my phone? I don't have it. 我就说了，你不相信我，Zhou Keyu，我对你失望透了。
哎，感觉如何？用这样的方式，有这么多的人直接的
จะบอกว่างาน fan meeting เนี่ย มันสนุกมากคือแบบมันไม่มี dead air แบบนานๆอ่ะคือพอมีปุ๊บ Liu Yu เขาก็จะพูดอย่างเงี้ย บางคนก็จะพูดเสริมให้แบบ บรรยากาศมันสนุกสนาน
ให้มันไปเรื่อยๆด้วยใช่ไหม
ใช่
ไม่ดูเงียบเหงาเกินไปอะไรเงี้ย
คืออันนี้ก็ทำมีมเพื่อนอย่างไงแล้วพี่หวานกับน้องนายเขาก็ให้โพสท่าน่ารักน่ารัก แล้วแว่นของโซเคอร์ก็คือแบบเป็นที่นิยม
我们为这周他们探班，然后我们给大家准备了就是夏天消暑利器的一些饮品，还有杭州特色小吃。但我们需要通过一个小的游戏。
那我们就赶紧开始游戏吧。这个游戏是什么呢？
我不知道。
เขาอยู่กันในโรงแรมอะเนาะมันก็พื้นที่มันก็มีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่มันต้องเล่นให้ได้แค่เนี้ย เว้ยแต่ Liu Yu เขาเก่งจริงเนาะ
ก็คือที่มันแคบอะแต่แบบทำไงได้
ก็เตะโดนโต๊ะมากเลยอ่ะ
ว้าว 直接来了个大招哎！
ดีที่พี่หวานเป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรร่างกายยืดหยุ่นอะ
จริง มันต้องอีแน่เลยอ่ะ แทนเลยอ่ะ
เป็นจัดๆนั่นคืออะไร กลมกล่อม
Zhang Jiayuan ดูตัวเล็กไปทันทีเลย
这个是苦瓜汁吗？
对，是苦瓜汁。
这是柠檬汁吧？好熟悉的味道，但是我讲不出来我在哪儿闻到过这个东西。
คนเรา จะหล่อ
哦，还行。
หล่ออ่ะ
มันต้องแบบรสชาติ กรีมากแน่นอนเลย
เป็นขวดน้ำ น่ารักคือน้องนายชอบนั่งแบบนั้นอ่ะ โอ้
เร็วมาก
ตาหวานเลยอ่ะ ก็แต่ในความรู้สึกว่าไอ้เธอถ้าแบบจอยนั่นน่ะจอยนี่ไง
ใช่
这个是
เหมือนเจ้าสมัยก่อนอ่ะ
真的？
对
，OK。我想减肥，减肥，
减肥，减肥。你不胖，一点点胖。
最近胖，我知道。这个是咱们绿豆糕，
绿豆糕，
เค้กถั่วเขียว
糕是
น่ากินอ่ะ
糕就是 Zhou Keyu 很高。
哦，Zhou Keyu 很高。啊，
มันเป็นคำพ้องเสียง
蛋糕，这个
糕用日语怎么说？
啊，蛋糕的蛋糕的糕，蛋糕的糕，cake 的 cake，蛋糕的糕。
啊，一起。
สายตาของซูเคอ
Yeah，我喜欢他们啊。今天 Mika 也有话要说。我觉得今天很好玩，我很开心，因为我们第一次粉丝见面会，所以我很开心。Mika 说也没好。
โอ้ยเป็นคนที่กินได้ดูอร่อยมาก
เหมือนแบบกินอะไรที่มันแบบร้อนๆอ่ะแล้วเขารู้สึกแบบเหมือนวิ่งวิ่งวิ่งบนหัว
แล้วเขาคิดแล้วเหมือนเขากินอย่างเงี้ยอะไรสักอย่างเงี้ย
ใช่แล้วแบบเพื่อนๆเราก็มองอย่างเงี้ย
就是能量场是相同的，他们给我们的感觉很好，我们也会变得更好。我们给他们的感觉很好，他们也会变得很好。
对对对对对，
他们给我们很多鼓励，那个在，然后还有一个 INTO1 的灯牌，我真的很喜欢。
之前不是主持人问我
成团之前，我以为如果我们成团的话，我会很严肃，但是大家让我越来越放松。然后我觉得这样的见面会可以让我们知道我们有他们，然后他们也有我们。
How are you thinking？谢谢。 OK，不是不是，今天很开心，然后我们在舞台上，我们是在继续表演的，但是今天就是很放松，可以跟他们聊天，
对，
所以我今天要睡得太好。
和大家说晚安了，晚安，早点休息，然后好好的迎接明天，拜拜。
今天我会见面大家，
เออนะมีคนลงฝันดีอะ
所以现在我非常
รู้สึกเหมือนเขาพูดกับเราโดยตรง
เออเขาพูดกับเรา
加油，晚安。
ฝันอัน
今天见到大家
เนี่ยต้องฝันหวานแน่เลยเนี่ย
谢谢你们，我爱你们。Thank you, Insiders. 晚安。
大家今天我们就结束了，所以今天我走了，我要休息了，晚安，สวัสดีครับ
今天见面会结束了，跟大家相处起来我非常开心。然后现在呢，我要准备去睡觉了，跟大家说一声 good night。
我现在已经完成我的工作了，那我现在要去睡觉了，晚安，拜拜。
都20多岁了，你工作你
อะไรเปลี่ยนมูดไม่ทัน
นอนหลับไม่เนี่ย
睡不好啊，天天搁床上玩手机，
เขาดูเหมือนเขาอยากจะคุยต่อกับเรามากกว่า
白费了吗？一定要努力工作，努力学习，加油！好了，
เดี๋ยวเวลาไม่พอแล้วพี่พูด
然后今天很开心，
กลับมามูดเดิม
好好休息，Good night，安利，
อ้าว
นั่นเลยภาษามากเลย
期待下一次能够也正式的和大家在线下有这种见面的机会，也早点休息，晚安。
好啦，今天的工作到这里就结束了，我要去睡觉啦，晚安。
晚安。
晚安。
ก็ตอนนี้นะคะ เราก็ react มาถึง EP 9 แล้ว ก็คือ EP หน้าเนี่ยก็เป็น EP สุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่
ใน EP นี้นะคะ เราก็ได้เห็นเบื้องหลัง ก็จะเป็นเบื้องหลังในงานแฟนมีตติ้ง ฉุนเซินนะคะ ที่INTO1เนี่ย เขาไปกันครบวงเลย ก็ในช่วงเนี่ยฉุนเซินเนี่ยเขาก็จะเป็นสปอนเซอร์ ใครที่เคยกินนมหรือแบบซื้อนมมาบดเนี่ยก็จะรู้นะคะ อาจจะได้ชิมก็คือมันอร่อย ความรู้สึกก็คือมันแบบเนื้อมันเขาเรียกไง
เนื้อมันแบบ
ของรสสีส้มๆอ่ะเนื้อมันเยอะมากแล้วแบบยิ่งเอาไปแช่เย็นอ่ะมันยิ่งอร่อย
จริงๆอร่อยมากๆเลย <laughs> ยังจำรสชาตินั้นได้ดี
แล้วคือในนี้เนี่ยเราก็จะเห็น ก็คือในนี้เนี่ยเราก็จะเห็นINTO1เนี่ย ค่อนข้างที่จะผ่อนคลายนะคะ เวลาอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีการเล่นเกมในโรงแรม เราคิดว่าเป็นในโรงแรมเพราะว่ามันมีเตียงอะไรเงี้ย
ใช่
ถึงมันจะค่อนข้างแคบเนี้ยแต่เขาเรียกว่าอะไร เขาก็มีการจัดเกมให้เล่นเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าออกไปแบบข้างนอกอย่างนี้ใช่ไหมแฟนคลับอาจจะตามหรืออะไรเงี้ย ใช่ แล้วคิดว่าอาจจะเป็นช่วงดึกแล้วหลังจากที่ จัดแฟนมิตเสร็จเรียบร้อย ก็แต่ละคนที่เขาก็จะพูดถึงความรู้สึก ซึ่ง คนที่เราชอบเนี่ยก็คือ Liu Yu ความรู้สึกที่เรา
ที่เขาพูดใช่ไหมแล้วเรารู้สึกประทับใจชอบอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเขาชอบช่องบอกฝันดีมากเลย
คนที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจนะคะ ที่เรา รู้สึกว่ามีความคล้ายคลึงกันก็จะมี Liu Yu นายแล้วก็เอเคเนาะ ก็คือก็จะเหมือนกับว่าพูดถึงก่อนที่ เดบิวต์อ่ะก็คือช่วงแฟนมีตติ้งครั้งที่อยู่ในช่วงกับแฟนมีตติ้งถึงเจอครั้งนี้นะคะ ซึ่งมีความแตกต่างกัน อย่าง Liu Yu กับน้องนายเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะผ่อนคลายมากขึ้น คือของน้องนายเนี่ยเราเข้าใจเลยเพราะว่าตอนที่อยู่ในช่วงเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะกดดันมาก แล้ว คือ อาจจะด้วยความที่ยังไม่สนิทกันมากเหมือน INTO1 ในตอนนี้เนาะ
อืม ใช่
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันยังเกรงๆอยู่เนี้ยอาจจะแบบไม่ผ่อนคลายมากนะแต่ตอนนี้คือแบบเขาเป็นเพื่อนกันเขาคือเดินทาง
ไปไหนไปไหนมาไหนด้วยกัน
ไปไหนด้วยกันก็คือร่วมความฝัน ไปด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วก็AK ก็บอกว่าต้องรักษาภาพลักษณ์
อืมรักษาแบบ
เออใช่
คำพูดนู่นนี่ด้วยอย่างเงี้ย
อือฮึ
ต้องแบบระมัดระวังมากยิ่งขึ้น
ใช่แต่สิ่งที่ AK ทำไม่ได้คือการหาว <laughs> น้องแพทก็คือทำหน้าที่ปิดปาก เออใช่ ซึ่ง เรารู้สึกว่า EP นี้มันเป็น EP ที่ผ่อนคลายอีก EP หนึ่ง
เออ ผ่อนคลายจริง
ที่เห็นเขาเล่นแล้วช่วงบอกฝันดีอ่ะโอ๊ยแบบใจระวางอ่ะมันเจออะไร
เป็นช่วงที่ฉันชอบมาก
<laughs> แต่คือตอนนี้กำลังเคิร์ฟเลยตอนนั้นพอเจอน้องหยวน
นะ อารมณ์ฉันเปลี่ยน
กำลัง อารมณ์เปลี่ยนแล้วก็แบบอ๋อค่อยๆแบบพอเจอน้องแพทก็เออกลับมามูดเดิมอย่างเงี้ย
เนาะ กลับมาเหมือนเดิม
ใช่แต่ เป็นการบอกฝันดีที่น่ารักมากเลยแต่ละคนใช่
ใช่ เป็นแบบสไตล์บอกฝันดีแต่ละคนอะ
อือฮึ
เออว่าบอกฝันดีแบบไหนแต่ว่าถ้าเป็นแบบ Zhang Jiayuan นะเขาอาจจะนั่งพูดกันต่อถ้าเป็นเขาอะนอนไม่หลับจริงๆ
จริง อ่ะฮะ
เขาดูแบบอยากพูดเราต่อด้วยเนาะ
อือฮึ
แต่พอเป็นคนอื่นก็แบบ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
น่าจะนอนหลับอยู่แหละเห็นแล้วอะ
คืนนี้ต้องนอนหลับแบบฝันดีแน่นอน
เออ
ก็ สำหรับวันนี้นะคะถ้าเราพูดอะไรที่ไม่ดีหรือข้อมูลผิดพลาดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
ถ้าชอบคลิปเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ขอจบการ React เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ